สวัสดีค่ะ พี่หนุ่งหนิง นางสาว Chonnikarn Wongvorachot ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี สาขาพาณิชยศาสตร์และการจัดการเอกการจัดการทั่วไปค่ะ พี่หนุ่งหนิงเป็นรุ่นพี่รหัส ห้าสิบสาม แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตทุกคนเนาะ วันนี้เป็นโครงการปัจฉิมนิเทศ พี่หนุ่งหนิงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการแนะนำการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานของน้องๆในอนาคตค่ะตอนนี้นะคะ พี่หนิงเป็นซูเชฟอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ทำหน้าที่บริหารและจัดการครัวร้านอาหารไทยในประเทศออสเตรเลียค่ะ วันนี้พี่จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังดีกว่าเนาะว่า เอ่อ การทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตของพี่เนี่ยเป็นยังไง อย่างแรกเลยพี่หนิงอยากให้น้องๆเนี่ยมีความอดทน คืออดความอดทนเนี่ยคือมันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยในการปรับตัวในการใช้ชีวิตของน้องๆ คือความอดทนเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะอดทนต่อสิ่งที่เราไม่ชอบ มันไม่ใช่ แต่ว่าการอดทนนั้นนะคะ มันจะแฝงมาด้วยความรู้ความสามารถที่เราไม่รู้ และเราสามารถนำความรู้นะคะ ไปพัฒนาและปรับใช้ในชีวิตของเราได้ อย่างที่สองเลยคือการปรับตัว การปรับตัวก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมาก ตอนนี้พี่หนิงทำงานอยู่ในต่างประเทศเนาะ ไม่ว่าจะปรับตัวกับสิ่งแวดล้อม กับสังคม หรือว่ากับองค์กรต่างๆ การปรับตัวเนี่ยคือการนำศักยภาพของเราเนี่ยที่มีอยู่มาพัฒนาในองค์กรนั้นๆ หรือว่าพัฒนาตัวเอง ดังนั้นแล้วการปรับตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่อยากให้น้องๆว่าที่บัณฑิตใหม่ทุกคนนะคะ นำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นงานในอนาคตหรือว่าเอ่อการใช้ชีวิตก็ตามแต่เนาะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ก็คือการช่วยเหลือการเสียสละ การช่วยเหลือกับการเสียสละเนี่ยมันจะมีในหลากหลายรูปแบบ คือการนำความรู้จากที่เราเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่นะคะ ไปแชร์กับเพื่อนๆ หรือไปแชร์กับเพื่อนร่วมงาน หรือการจะไปช่วยเหลือองค์กรต่างๆ สิ่งที่สำคัญเลยอ่ะที่พี่ไม่เคยลืมในการเป็นศิษย์เก่ามหิดลก็คือเอ่อปรัชญาของพระบิดา ซึ่งท่านได้บอกไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงอยู่ที่การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์สู่แก่มนุษยชาติ ความรู้สึกพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่แท้จริง เพราะว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและนำความรู้นั้นเนี่ยไปพัฒนา มันคือการทำให้องค์กรเราทีมเราหรือประเทศเราเนี่ยพัฒนาไปไปอย่างได้ก้าวไกลและยั่งยืน ซึ่งพี่ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะนำสิ่งที่พี่หนุ่งหนิงเนี่ยเอ่อบอกกล่าวนะคะ ไปพัฒนาตัวเองในการทำงานในอนาคต หรือว่าการใช้ชีวิตในอนาคตก็ตามค่ะ พี่หนุ่งหนิงนะทำงานอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย น้องๆคนไหนนะคะ อยากที่จะสอบถามเกี่ยวกับมาเรียนต่อหรือมาการใช้มาทำงานในประเทศออสเตรเลียก็สามารถ inbox เข้ามาหาพี่หนุ่งหนิงได้นะคะ สุดท้ายนี้พี่อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมั่นใจในศักยภาพของตัวเราว่าเราสามารถที่จะทำได้ แล้วก็สำคัญที่สุดเลย พี่มีคติประจำใจไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะบอกน้องรุ่นรุ่นรุ่นไหนก็ตาม หรือว่าบอกเพื่อนร่วมงานก็ตามนะคะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ทำไม่ไหวและทำไม่ทัน ทุกอย่างเกิดที่ mindset ของเรา เกิดที่ความคิดดีๆ สังคมที่ดี หรือเป้าหมายที่แน่นอนและชัดเจน พี่ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จ ทำงานในสิ่งตัวเองที่ชอบ ทำงานในสิ่งตัวเองที่รัก แล้วก็เป็นที่รักของสังคม แล้วก็อย่าลืมนำความรู้ความสามารถไปพัฒนาประเทศของเรานะคะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ พี่นุ่งหนิงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ